ยาบ้าทะลักกว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านเม็ดครับ ถูกสกัดจับ หก เดือน ภายใต้ปฏิบัติการ Seal Stop Safe ของภาคเหนือครับ ที่โรงแรมกินเล็กรีสอร์ทเชียงใหม่ครับ หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ แถลงผลการดำเนินการสุดเข้มข้น สำหรับแผนปฏิบัติการ Seal Stop Safe ในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด อำเภอ ชายแดน หก จังหวัดทางภาคเหนือครับ โดยสามารถตรวจยึดยาบ้าได้กว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านเม็ด ไอซ์กว่า แปดพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ภายในระยะเวลา หก เดือน ก็คือ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกแปด นอกจากนี้ก็ยังมีการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดได้ถึง ยี่สิบสี่ เครือข่าย ขยายผลยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท พลโทกิติพงษ์ชื่นใจชน ผู้บัญชาการนะครับ เปิดเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดครบวงจร โดยเป็นการผนึกกำลังของหลายหน่วยงานทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนมาฮื้อเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ผลการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ยาเสพติดตรวจยึดได้กว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านเม็ด ไอซ์ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม เมื่อเทียบกับปีก่อนปาว่าการตรวจยึดยาบ้าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอซ์ เพิ่มขึ้นมากกว่า สาม เท่าตัว นอกจากนี้ก็ยังยึดยาเสพติดชนิดอื่นและสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิต แหมจำนวนมากครับการยับกุมก็คือสามารถยับกุมเครือข่ายยาเสพติดได้ถึง ยี่สิบสี่ เครือข่าย ดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้กว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คดี พร้อมทั้งยึดทรัพย์สินของกลุ่มขบวนการได้กว่า สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท การสร้างพื้นที่ปลอดภัย จัดตั้งสำหรับภาคประชาชนในรูปแบบชุดปฏิบัติการรักษาปลอดภัยหมู่บ้าน ก็ได้ครบตามเป้าหมายถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม หมู่บ้าน เพื่อช่วยสนับสนุนข่าวและการเฝ้าระวังยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจากความสำเร็จของการปฏิบัติการเตื้อนี้ครับ ส่งผลให้ขบวนการค้ายาเสพติดต้องปรับเปลี่ยนย้ายพื้นที่ลำเลียงไปยังจังหวัดน่านและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่นการขนส่งทางพัสดุหรือว่าการส่งต่อเป็นทอดๆ เพื่อหลบเลี่ยงการถูกยับกุม อีกทั้งยังทำให้ค่าจ้างการขนส่งลำเลียงตามแนวชายแดนเพิ่มสูงขึ้น และขาดแคลนแรงงาน แม้แผนปฏิบัติการ Seal Stop Safe ครับจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่หน่วยงานในพื้นที่ก็ยังคงมุ่งมั่นดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นโดรนตรวจการกล้องอินฟราเรด และก็ระบบวิเคราะห์ข้อมูลมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามยาเสพติดให้ลึกและแม่นยำยิ่งขึ้น